ตอนนี้เราจะใช้ โปรแกรมตามไฟนะครับในการที่จะติดตามการเกิดจุดความร้อนหรือจุดฮอตสปอต วันนี้วันที่หนึ่ง นะครับวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจุดฮอตสปอตเกิดขึ้นตรงนี้สองจุด เราไปดูกันตรงไหน คาดคาดว่าประมาณตำบลบ้านหวดนะครับหลังวัดจองคำ หลังวัดจองคำอันนี้เป็น พื้นที่ที่เกิดขยายไปแล้วเป็นพื้นที่เกษตรทั้งคู่นะครับด้านหลังสายหมอกรีสอร์ทเป็นบ้านใหม่ธานีถ้าเราจะดู เราจะดูว่ามันเป็นพื้นที่หมายถึงดูพิกัดเนี่ยก็คือคลิกไปตรงนี้มันก็จะขึ้นพิกัดมานะครับ เกิดขึ้นเมื่อเวลาสองนาฬิกาหมายถึงดาวเทียมจับได้ตอนตอนสองนาฬิกา จริงๆอาจจะเผาตั้งแต่บ่ายนะครับแต่ดาวเทียมจับได้ตอนที่ ดาวเทียมมันวนมาพอดีนะครับ อันนี้จากโปรแกรม ตามไฟนะครับจากตามไฟ ทีนี้เราจะดูให้มัน ไล่ไปทีละวันว่ามันเกิดเหตุวันไหนบ้างเวลาใดบ้างนะครับ ก็ไล่ไป เดี๋ยวเราขยายไปที่อำเภองาวก่อน <coughs> ขยายไปที่อำเภองาวก่อนนะครับอำเภองาวเข้าบนสุดคือตรงนี้นะครับเข้าบนนั่นไปติดต่อพะเยาละลงมาที่นี่นี่บ้านเปาะจากนี่มานี่ไปแพร่นะครับอันนี้คือสายแม่ตีบนะฮะแม่ตีบสายใหม่นะแพร่สายใหม่ แล้วก็จากนี้ลงมานี่มาถึงตรงนี้ตรงนี้เป็นประตูผานะครับนะอันนี้คือบ้านหวดนะอันนี้คือคร่าวๆเราไปตอนนี้อยู่วันที่หนึ่งนะไปวันที่สอง <coughs> การขึ้นสีเหลืองนี่ก็คือเหตุเกิดเมื่อวานนะครับ <coughs> การที่ขึ้นสีเหลืองนี่ก็คือเหตุเกิดเมื่อวาน มันจะกลายเป็นสีเหลืองพออีกวันหนึ่งจะกลายเป็นสีเทานะครับพออีกวันก็เป็นสีเทาวันที่สามมีฮอตสปอตเกิดขึ้นตรงนี้นะครับตรงนี้ วันที่สี่ อ่าไม่มีนะครับไม่มี วันที่อ่าวันที่สี่มีวันที่สี่มีขึ้นทีหลังขึ้นช้าวันที่สี่มีตรงนี้นะครับเอ่อตรงนี้กับตรงนี้อันนี้เขตงาวหรือเปล่าเนี่ย เขตงาวหรือเขตแจ้ห่ม รอยต่อ ตรงนี้นะครับ <coughs> ดูภาพรวมไปก่อนนะครับไม่ไม่ยังไม่ได้ลงพื้นที่ วันที่ห้าไม่มีนะครับวันที่ห้าไม่มีนะครับโล่ง ไม่มีนี่ไม่ใช่หมายถึงไม่มีนะแต่อาจจะดาวเทียมจับไม่ได้อาจจะมีการเผาแต่ดาวเทียมจับไม่ได้ วันที่หก หกไม่มีนะหกไม่มีในงานนี้ไม่มีนะครับ วันที่เจ็ด เจ็ดไม่มีแต่แพร่มีมีแพร่มีที่อื่นมีอำเภออื่นนะครับพะเยามีนะครับแต่งาวไม่มี วันที่แปด วันที่แปดก็ไม่มีวันที่เก้า เก้าก็ไม่มี สิบ ไม่มีเหมือนกัน สิบที่อื่นเยอะนะครับแต่งาวไม่มีสิบเอ็ด สิบเอ็ดมีจุดหนึ่งตรงนี้นะครับข้างบนนี้ ขวัญคีรีหรือเปล่าเนี่ยประมาณนี้นะครับ สิบมันมันผ่านไปแล้วไม่ต้องไปสนใจมันแค่แค่ให้รู้ว่ามันมีตรงไหนบ้างยังไงบ้าง สิบสาม สิบสามนี่ก็ยังไม่มีนะครับสิบสอง สิบสาม สิบสี่ไม่มี สิบห้า ก็ยังไม่มีนะครับ สิบหก สิบหกเยอะเลยครับทีนี้เยอะเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดจุดนะครับสิบหกนี่เจ็ดจุด สิบหก สิบหก เจ็ดจุดนี่อยู่ตรงไหนบ้างมีบ้านล้องปงเตาข้างบนเนี้ยนะครับประมาณนี้ตรงนี้บ้านแหงด้วยเนี่ยแล้วก็มีแม่ตีบตรงนี้แม่ตีบนะครับสามจุดนี้แม่ตีบ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยต่อรอยต่อ บ้านหวดกับ แม่ตีบแล้วก็จางเหนือนะครับ ตรงนี้บ้านขุนแม่หวดแน่นอนตรงนี้นะ สิบเจ็ด สิบเจ็ดไม่มีเกิดใหม่ไม่มีเกิดใหม่แต่มีรอยต่อแพร่ รอยต่อแพร่นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นแม่ตีบหรือเป็น จางเหนือนะครับ สิบแปดอ่าสิบแปดมีเกิดจุดหนึ่งเส้นแม่ตีบนะครับ สิบเก้า สิบเก้านี่ เริ่ม เริ่มมีเยอะขึ้นนะครับเริ่มมีเยอะขึ้นโดยเฉพาะเส้นแม่ตีบมีเยอะขึ้น สิบเก้านี่มีเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นเขตแม่เมาะนะครับบ้านท่าสี ด้านนี้นะครับบ้านจำปุยบ้านท่าสีตรงประตูผาตรงนี้นะครับ รอยต่อปางหลัก ตรงนี้น่าจะเป็นของบ้านล้องนะครับตรงนี้เป็นของบ้านล้อง ยี่สิบนะฮะยี่สิบ ยี่สิบเยอะเลย ยี่สิบนี่เยอะเลยนะครับมีตรงนี้ตรงนี้น่าจะเป็นเป็นพื้นที่เกษตรนะครับแต่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ป่า ไม่จะยังยังจะไม่ดูลึกนะครับยังจะไม่ดูลึกแต่ในตรงนี้ยี่สิบนี่ วันที่ยี่สิบนี่เป็นเขตแม่ตีบ เยอะเยอะขึ้นเยอะขึ้น นะครับ อ่าแม่ตีบเยอะขึ้นนะครับทีนี้แม่ตีบเต็มเลย ด้านนี้รอยต่อแม่ตีบวังตมนะฮะอันนี้แม่ตีบถนนเส้นลำปางอ่าลำปางแพร่เก่านะครับตรงนี้น่าจะเป็นบ้านห้วยทาก แม่พร้าวห้วยทากอะไรประมาณนั้น วันที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองก็ยังหนาหนาแน่นเหมือนเดิมนะครับ ยี่สิบสอง วันเมื่อวานนะครับเอ่อจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีรอย อผมขยายให้ดูชัดๆมีรอยดำๆเนี่ย รอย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 ที่เป็นลากเป็นปื้นเนี่ยคือไฟมันไฟมันมันลามเป็นแนวเดียวกันหมดก็คือไหม้หมดตรงนี้ไหม้หมด นะครับไหม้หมดเลยอันนี้ม่อนไซเหงา อันนี้เขตบ้านงิ้วงามหรือเปล่าเนี่ยอันนี้วัดบ้านทานแล้วนะครับฝั่งฝั่งฝั่งแม่แม่เมาะแล้ว นะครับอันนี้บ้าน บ้านห้วยทาก บ้านห้วยทากมีศาลเจ้าพ่อประตูผา บ้านห้วยทากนะฮะวันนี้วันที่ยี่สิบสองเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ยี่สิบสาม สะพานบ้านห้วยทรายแดงอันนี้ตรงเขตแม่ตีบนี่เยอะนะฮะจะเห็นตรงนี้เป็นกลุ่มใหญ่เลยไอ้นี่หมายถึงว่ามันไหม้เป็นปื้นเดียวกันหมดเลยนะครับคอมพิวเตอร์มันก็เลยทำให้เราเป็นเป็นเป็นพื้นที่เดียวกันคือง่ายๆไหม้หมดตรงนี้ในในวงกลมนี้ไหม้หมดที่จริงจะไหม้มากกว่านี้ แต่มันไม่มีจุดความร้อนขึ้นเขาก็เลยดึงจุดความร้อนให้เฉพาะตรงนี้ถ้าเราดูพื้นที่เผาไหม้ด้วยดาวเทียม burn scar เนี่ยที่มันเป็น burn scar คือรอยเผาไหม้เนี่ยมันจะเห็นชัดเจนนะครับ อันนี้คือการดูการดูด้วยโปรแกรมตามไฟนะครับด้วยโปรแกรมตามไฟมันมันสุดเขตแค่ยี่สิบสองคือคือดูจากนี้ไม่ได้ อันนี้วิธีการใช้โปรแกรมตามไฟในการดูดูดูการเผาไหม้ดูจุดความร้อนนะครับที่อื่นก็เยอะนะฮะที่อื่นก็เยอะไม่ใช่มีแต่บ้านเราอย่างเดียวแต่ว่าเราดูเฉพาะงานความหนาแน่นถ้าดูตรงนี้มันจะลงมาที่แม่ตีบหมดเลยนะครับมันหัวเริ่มมีแต่น้อยยังยังน้อยอยู่นะครับยังน้อยอยู่ นะครับ ขอบคุณโปรแกรมตามไฟนะครับขอบคุณผู้ผู้พัฒนาโปรแกรมตามไฟมีมีหาร Engineering มีจุฬา แล้วก็มีสสสมีอีกหลายหน่วยงานตามโลโก้ข้างบนนี้นะครับ ขอบพระคุณครับที่เราทำให้เราได้ใช้โปรแกรมดีๆอย่างนี้